สวัสดีครับทุกท่าน Channel T Review นะครับ วันนี้เราจะพามารีวิว สาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Casio G-SHOCK นะครับ gax-100 นะครับ รุ่นนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ เปิดฝาหลังออกก่อนครับ คลายน็อตสี่ตัวนะครับ ครับทีนี้ก็เปิดฝาหลังนะครับ ให้ระวังยางโอริงกันน้ำด้วยนะครับ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ ให้ระวังสปริงตัวเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย เผลอคว่ำเครื่องมาเนี่ยมันอาจจะหลุดได้นะครับ นี่เราก็มาแผ่นยางออกนะครับ ทีนี้จะเห็นแล้วนะครับข้างใน รุ่นนี้นี่จะใช้แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ ต้องเปลี่ยนสองก้อนเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะใช้ อะไรเล็กๆแหลมๆนะครับเข้าไปเกี่ยวตรงบริเวณนี้นะครับเพื่อให้ที่ล็อกแบตเตอรี่นี่เปิดออกมา อ่าเปิดมาแล้วนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลย เป็นรุ่น เอส อาร์ เก้าสองหก ไอ เอส อาร์ เก้าสองเจ็ด ดับเบิลยู นะครับ เอส อาร์ เก้าสองเจ็ด ดับเบิลยู สองก้อน นำถ่านใหม่มาใส่ไปนะครับ กดลงไปมันก็จะล็อกเลยนะครับ ทีนี้เขาจะมาให้ ให้ช็อตกาวนะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตเครื่องนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันติดแล้วก็แนะนำว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ สำหรับผู้ที่ชำนาญนะครับ ครับช็อตกาวเพื่อการรีเซ็ตเครื่องนะครับ ทีนี้เราก็มาเป่าฝุ่นทำความสะอาดกันหน่อยนะครับ แต่ระวังสปริงตรงที่บอกนะครับแล้วมันจะกระเด้งออกมา เป่าเบาๆครับ ครับทีนี้เราจะแผ่นยางกลับคืนใส่ลงไปนะครับ ใส่โอลิงกันน้ำดีๆนะครับ จะมีร่องเขาอยู่ครับ แล้วก็ปิดฝาหลังเลย ไขน็อตเลยนะครับ ไขน็อตปิดฝาหลังเลยนะครับ ตรงนี้ไขแค่พอตึงมือพอนะครับ หน้าจอติดแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งเรือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ